แจ้งเตือนฉุกเฉินละทิ้งฐานทัพแจ้งเตือนฉุกเฉินละทิ้งฐานทัพแจ้งเตือนฉุกเฉินละทิ้ง
มานี่เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ขอบใจมากนะ
ขึ้นยานกันหมดแล้วสินะ ไปดีๆล่ะ
เอ๊ะ นี่หัวหน้า นี่เป็นคะแนนอพยพใช่ค่ะเหนียวไม่ทันนะคะ
นี่เธอนะ ไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
อย่าบอกนะว่าหัวหน้าจะ
ที่นี่คือบ้านของฉัน ฉันจะตายอยู่ที่นี่ รีบไปขึ้นยานซะ นี่คือคำสั่ง
เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไล่ไฟนะกูยังไม่อยากตาย
อย่าเพิ่งขยับตัวนะ คล็อกวูแมน
อะไรเหรอว่าโอ้โหหัวหน้า
มาแล้วฮุบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
การเคลื่อนไหวเมื่อกี้ของแก เป็นพลังที่ฉันคาดหวังเอาไว้กับหัวหน้าของพวกคอกแมน <laughs> คอกแมนที่มีพลังในการมองเห็นอนาคตอย่างนั้นล่ะ ฉันน่ากลัวอะไรอย่างนี้ เท่าไหร่ล่ะ ก็คงแค่10 วิเท่านั้นแหละ
ฟังนะคล็อกวูแมน เธอต้องหนีไปทางนั้น
ฉันทิ้งหัวหน้าไปไม่ได้
ฉันบอกว่าให้ไปก็ไปเถอะนะ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยน่าเบื่อ
นี่หัวหน้าอย่าตายนะ
ไปแล้วสินะ ทางนี้ก็ทางสะดวกละ
เธอกับฉันมาสู้กัน
เอาละชึบปึ๊บ
เอ๊ะ นี่ ยังมีคนอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
<laughs> พอดีว่าขึ้นยานไม่ทันนะหัวหน้า
ก็แค่ครบแม่ง่อยๆตัวหนึ่ง มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นชะตาสุดท้ายของพวกแก ก็คือการตายเท่านั้น ฉันก็แค่ทำให้มันเร็วขึ้นเท่านั้น
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ตรงนี้ฉันจัดการเอง นายน่ะหนีไปซะ
หนีเหรอ
โอ้
หนีอะไรล่ะ
นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย
ที่จะต้องตายวันนี้นะ
เสียงในหัวนี่มัน
แกตั้งหากแล้ว ตายซะเถอะแกนะ
นี่คิดว่าจะหล่อไปถึงไหนล่ะฮะ
นี่ นาย
ตายซะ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 
เดี๋ยวสิ
ลาก่อนนะหัวหน้า
คล็อกแมน นี่นายทำอะไร คล็อกแมนนี่นาย
อย่าเรียกผมด้วยชื่อนั้นเลย ผมไม่ใช่คล็อกแมนอีกแล้ว ลาก่อนนะ
อย่างที่คิดไว้พวกคอกแมนนี่มันอันตรายจริงๆ <laughs> มาแท้
นี่เราฆ่าหัวหน้าด้วยมือตัวเองเหรอเนี่ย
มาทำลายที่นี่กันได้แล้วล่ะ ช่างเป็นภาพที่ประทับใจเหลือเกิน ฮ่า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 ฉันทำได้แล้ว ฉันเตรียมทุกทุกอย่าง ตอนนี้ เราสามารถที่จะแล้วพิชิตราชัน